สวัสดีจ้าพี่น้องเจอกันกับแพรวอีกแล้วนะคะ ครัวหญิงแพรวขอนำเสนอเมนูซั่วข้าวปุ้นก้อยข้าวปุ้นก็ว่าได้นะคะคั่วข้าวปุ้นใส่น้ำปลาแดก ซั่วข้าวปุ้นใส่น้ำปลาแดกนะคะข้าวปุ้นซาวมื้อนี้มาแบบตอนนี้คือค่ำแล้วเด้คืออาหารแลงนะจ๊ะ ก็เลยแบบอยากมาอัดให้พี่น้องเบิ่งนะคะนี่ ข้าวปุ้น1 กิโลพะนะป๊าดพี่น้องจ๋าเฮ็ดจั่งใดสิกินหมดโอ้ยยามหิวน่ะเนาะจ้ะก้อยเต็มที่เลยค่ะผักเครื่องเคียงนะคะมีบักพริกหวานค่ะหน่วยบักใหญ่นะคะมีผักสลัดแล้วก็มีไข่ต้มจ้ะ แคบหมูนะคะนี่ นะคะแคบหมูอันนี้เป็นของอยู่บ้านนี่นะคะ ที่เป็นของที่นอร์เวย์ ราคาแค่10โครนจ้ะ35 บาท เหมือนบ้านเราเลยนะคะตาเขาจะมาเป็นอย่างนี้ แล้วก็หวาดลงไปเลยค่ะ คือจะกินก้อยข้าวปุ้นไหมจ้ะ ค่ำมาแล้วบัดนี้ เจ้าสิกินหยังมื้อนี้บ่ได้กินข้าว มีความเป็นขี้คร้านกินข้าวกินกาแฟแล้วบัดนี้ก็ แล้วเลยนะแม่จ้ะเอาเว้าหลายยายห่างมากินก้อยข้าวปุ้นนำแพรวจ้ะ ก้อยข้าวปุ้นคักๆเด้พี่น้อง บ่มีแนวอื่นเสริมเลย นี่แหละตัวจริงกระจิ้งแดงคำใหญ่ๆจ้ะ โอ้ยคึดหนักอยู่เด้นี่ ป๊าด เฮ็ดเอง เผ็ดเอง เผ็ด My God มาจ้าพี่น้อง บักพริกหลายเสร็จแล้วบัดนี้ นัว เผ็ดอะ แพ้วต้มเส้นหยักจับหนึ่งอะจ้ะได้บักหลายเส้นเวียดนามอะ แซ่บ กับอันฟ้าๆค่ะเข้ากัน เส้นเหนียวนุ่มอีหลีจ้าของเวียดนามเพิ่น ห่อละ80 บาท บ่แม่น50 บาท มื้อนี้ฝนตกลมแรง ก็เลยเป็น บ่อยากเข้า มาจ้าพี่น้องกินข้าวกับแพรวเด้อ ข้าวแลง เฮ็ดจั่งใดสิกินหมดเอา เว้าให้ฟังกันนะ ยามหิวข้าวเฮ็ดว่าซั้น เหลียวเบิ่งกล้องดูเด้อว่ามันหยังเด้จ้ะ นางเป็นขุมดีขุมบ่ มื้อสันวันดีนางก็โฟกัส มื้อสันวันบ่ดีนางก็บ่โฟกัส แซ่บอยู่จ้ะ เส้นเหนียวแฮง ลวกกระสุนได้จ้ะ ทำเวลา ค่ำแล้วสิได้ไปรับลูก เสียงลูกชายเล่นเกมอยู่เทิงบ้าน ได้ยินลงมาฮอดข้างล่าง ปลาแดกไหลมาอยู่พี่เนาะ แก้เผ็ด พู้นน่ะจ้าพี่น้องเฮ็ดจั่งใดสิกินหมด เว้าให้ฟังแหน่เป็นหยัง ผู้ใดบ้านได้กินข้าวแลงมาค่ะ ไม่ต้องเอาอะไรมาเอาแต่ตัวกับหัวใจมาค่ะ มากินนำกัน เผ็ด คันแม่นผู้อื่นเฮ็ดนี่ปล่อยแล้วเด้อจ้ะนี่ นี่มันเจ้าของเฮ็ดปล่อยบ่ได้ ก้อยคักก้อยแหน่ก้อยข้าวปุ้นแหมเป็นกิโล ปลาแดกที่หยัง เหม็นคับเรือนบัดนี้ เติมอันฟ้าๆ แพรวบ่เอาออกมาหมดค่ะ กินบ่หมดเดี๋ยวมันเอาคืนยาก <laughs> แซ่บจ้ะแพรว่ารสชาติมันคือบักถั่วงอกกินกับตำบักหุ่งกับข้าวปุ้น กับอิหยังก็แซ่บจ้ะ เนาะ มืดบ่จ้ะ ลูกชายเสียงดัง เว้ากับหมู่เล่นเกม ซั่วข้าวปุ้นยั่วๆจ้า โอ้ก้อยข้าวปุ้น แล้วแต่ผู้ใดสิเอิ้นเนาะจ้ะเนาะ น้ำปลาแดก ม่วนมากจ้ะ ม่วนมาเข้าโรงงาน ผักกวมคือเจ้าของ <laughs> ผักอันนี้แพ้วมักกินจ้ะหากินง่าย เผ็ด ผู้ใดก่อยล่ะ คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บจ้ะ แม่นบ่พี่น้องว่า มันต้องเผ็ด ก้อยหลายแฮงผู้ใดสิกินหมด เงินเจ้าของ เนาะ <laughs> จมมาจากของ เครื่องซ่าเลยแหละบัดนี้ เครื่องบดเฮาซ่าแล้วก็เริ่มอิ่ม ฉ่ำอีหลีจ้ะสลัดฉ่ำน้ำบักคัก แซ่บ บ่ไหวแล้วจ้าพี่น้อง เป็นกิโล บ่สามารถ กินหมดได้อีหลี ก้อยคักก้อยแหน่ แก้เผ็ด โอ้ น้ำโซดาเย็นๆ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจแพรวเด้อค่ะเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีมื้อนี้แพรวขอตัวลาไปก่อน ก้อยข้าวปุ้น เหมือนไม่ได้กินเลยนะคะแต่ว่ากินจ้ะกินบักหลายอิ่มแล้วพร้อม สวัสดีค่ะ